คณะรัฐมนตรีวันที่ 13 กันยายน 2566 เห็นชอบให้คณะกรรมการต่างๆ 174 คณะที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีชุดเดิม ปฏิบัติหน้าที่ต่อถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้หากยังคงมีภารกิจสำคัญจำเป็นให้เสนอตั้งใหม่ ทบทวนให้เสร็จใน 45 วัน วันที่ 13 กันยายน 2566 นายสัตวแพทย์ชัย วัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สลค. เสนอให้คณะกรรมการต่างๆที่แต่งตั้งโดยมติคณะรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีชุดเดิมจำนวน 174 คณะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 และหลังจากนั้นให้คณะกรรมการดังกล่าวสิ้นสุดลง ในกรณีที่ส่วนราชการใดพิจารณาเห็นว่าคณะกรรมการดังกล่าวคณะใดยังคงมีภารกิจสำคัญและจำเป็นที่จะต้องคงอยู่ต่อไปเพื่อให้การดำเนินการตามภารกิจเป็นไปอย่างต่อเนื่องให้เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการคณะนั้นๆขึ้นใหม่ โดยให้ตรวจสอบปรับปรุงองค์ประกอบหน้าที่และอำนาจให้ถูกต้อง รวมถึงเป็นปัจจุบัน แล้วส่งไปยังสลค.โดยด่วนเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป ทั้งนี้ให้ส่วนราชการถือปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 เรื่อง แนวทางการใช้ระบบคณะกรรมการเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อย่างเคร่งครัด และหากเป็นกรณีที่มีการเสนอแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการในคณะกรรมการที่จะเสนอแต่งตั้งด้วยให้ส่วนราชการเจ้าของเรื่องระบุชื่อ ชื่อสกุล และตำแหน่งถ้ามีของบุคคลที่จะเสนอแต่งตั้งให้ชัดเจน พร้อมทั้งจัดทำเอกสารแบบสรุปประวัติของผู้ที่จะเสนอแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนะนมยมกและแบบตรวจสอบประวัติบุคคลเพื่อประกอบการนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ เพื่อประกอบการพิจารณาด้วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุในตอนท้ายว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้ส่วนราชการทบทวนคณะกรรมการตามมติคณะรัฐมนตรีชุดเดิมจำนวน 174 คณะดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน 45 วัน